โอ้โอ้โอ้จอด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  <laughs> คุณตาเพิ่นกินข้าว
จอด
จอดสนามทุกคน ตอนนี้คือเฮาก็มาฮอดเมืองหลังทุกคนเห็นอ่านป้ายเบิ่งเนาะ
อ่า
เมืองหลังซื้อน้ำแน่
น้ำเนี่ย
ใส่เสื้อเซ็ตตลก
เนี่ย มัก
อ๋อกินส้มบ่เนี่ย
มักสมโพธิ
ส้มพด
สมโพธิ
สมโพด สมโพดเนาะ
มันสมโพธิ
เออมันสมโพดก็เลยตั้งว่ามักสมโพด มักเกี้ยวทุกคนตัวงามแทนมีสามตัวตัวดึงห้าแสน
ห้าแสน ยังบ่เว้าอ่ะ
อันนี้บ้านอย่างบ่
ฮะ
บ้านอย่างฮะ
อันนี้บ่มีบ้าน มีบัตร
อ๋อบ่มีบ้านบ่
เออสามแยกไปท่องพระอันนี้น่ะ
อ๋อของห้องสามแยกคือ
เออสามแยกท่องพระ
อ๋อทุกคนตอนนี้ก็คือเฮาเลยจอดรถเนาะ เฮามานั่งมองห่มทุกคน ยินก็จะว่าห้ามผ่าน ด้วยความที่ว่าก็เจ้าจะระเบิดเนาะ ระเบิดบ่อค่ำเนาะ
ชนเผ่าเขาปลูกเข้าเก่งพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะ
พุ่นอะจุดเทิงพุ่นอะเพิ่งปลายพุ่นอะ
มาถ้าเขาเอาลงมาเองเดี๋ยวหัว
เฮ็ดเลย
เขากิ้งลงมาเลยอ่ะ
เอาบ่
เออเขาเกี่ยวเกี่ยวเข้าเสียทึ่งๆเขาก็กิ้งลงมากิ้งลงมา
เออ เห็นบางส้นเผ่าก็เจ้าเอากระต่าทุกคนเปแล้ว เอามือฮูดเอา เออหรือก็จะใช้วิธีฮูดบ่ เนาะเฮ็ดเฮ็ดเป็นมัดกับใครอยู่ด้วย
เกี่ยว เกี่ยวเอาง่ายมาก
อันนี้คือต้นข้าวแนมไกลๆคือต้นหญ้า <laughs> โอ้ ใกล้จะเป็นเกี่ยวเลยค่ะเริ่มเหลืองๆแหละ ว้าว
ว่าผมพูดเอา
เก่งเนาะ เออ เป็นไห้
แล้ว
ว้าว ว้าย เจี๊ยบ ว้าว โอ้ ขันเอารถยนต์มาดีฮะว่าเขาหักแตกแหละ เพราะว่ามันโค้งพวกน่ะโค้งเกิน เป็นยัง มือดับ ป้าหน้าคันได เป็นชั้นเป็นชั้นเลยอ่ะเอองามนะนาเป็นยังไงเลย เวลาข้าวมันสุกเลยคืองามเลย ป้า ท้องนากระเจ้าทุกคนเป็นหน้าคันไดวะนะ ทางเธอเป็นข้าวไห่ <laughs> อันนี้หน้าคันไดอันนี้ข้าวไห่วะนี่ เออเป็นข้าวไห่ ป้าค่ะค่ะ งามเนาะ ข้าวไห่เป็นสุ่มเป็นสุ่มเลย เออ โอ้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 จอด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 
อ๋อ
<laughs> คุณตาเพิ่นกินข้าว อืม เดี๋ยวจอดสนามก่อนทุกคน ตอนนี้คือเฮาก็มาฮอดเมืองหลังทุกคนเห็นอ่านป้ายเบิ่งเนาะ
อ๋อ
เมืองหลังซื้อน้ำแน่
น้ำเนี่ย
<laughs> ซื้อน้ำแน่ซื้อน้ำแน่
ทุกใหญ่มาเลย
ถูกไงเนาะ
ทุกใหญ่เลย
โอเคถูกไงนี่ น้ำดื่มทุกคน อุ้ย
เท่าไหร่ เอาหมูต้องใส่ไม่ต้องใส่ไหม
สิบพัน อ๋อบ่ใส่ก็ได้
กินเลยอ่ะ
อ่ะ
อาจารย์
โอเคอ่ะ สิบพัน
อ๋อหอน
เมืองหลังเป็นบ้านบ่เมือง เมืองหลังเป็นบ้านบ่ เมืองหลังเป็นบ้านบ่ หรือว่าเป็นเมือง
อันนี้ว่ะบ้านสิ
อ๋อเป็นบ้านสิ
เออ
<laughs> เห็นเมืองหลัง
เออบ่แม่
<laughs> เลยเลยเข้าใจ
ฮะ
<laughs> เออข้างเนาะเงินเขา อันนี้จะเป็นต้นฟืนเพื่อนนะ เจ้าตัด ตัดใส่ตัดไว้ โอ้งัวตัวใหญ่เลย นี่ตัวงัว ตอนนี้ก็คือเขาแวะจอดซื้อน้ำก่อนทุกคน อันนี้นะจะเป็น อ่า อ่าลาวสูงนะคนเนาะนี่จะเป็นลาวสูง เพราะว่าหน้าตาเขาจะออกเป็นคือจีนเลย นี่เป็นลาวสูงอีหลีเลย เดี๋ยวแวะกินน้ำก่อนทุกคน แวะกินน้ำก่อน
ฮัลโหล ยาชอ กินกัน
ใส่เสื้อเซ็ตตลก
นี่เหรอ
ใส่เสื้อเซ็ตปะ
อ๋อละเทลงเนี่ยสิล้างมือ เบาๆค่อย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 ๆเออค่อยๆ นิดหน่อย
มือจะเป็นยังดำดำ
เฮ้ย หรือหรือแล้ว
จูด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 
พัก พักพัก
พักเบรก
โอ้
พักเบรกก่อน อึบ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 โอ้ย จะเข้าฮอสใส่ทุกคน ไป เดี๋ยวไปเลาะบังก่อนเนาะ ไปถามชาวบ้านเพิ่นก่อน โอ้ เป็นเราสูงทุกคนเลย ขายอย่างน้อนี่นะ ขายหน่อไม้ปอหน่อไม้ใหญ่ท่ะ โอ้ กล่องใหญ่เลยทุกคนหน่อเดียวก็อิ่มละ โอ้หน่อเดียวก็อิ่มเลย <laughs> หน่อไม้หน่อใหญ่แหง เออ
สาวพัน
หน่อไม้ทุกคนหน่อไม้ไหลเนาะหน่อไม้ไหล ส่วนทางด้านพุ้น จะเป็นผลไม้ผลไม้ทุกคน มีแบบแตงนำแล้วกับมังนัด อันนี้มันอย่างบ่นี่
ก็
มาอย่าง <laughs> อ๋อกินส้มบ่นี่
มัก มักสมโพธิ
ส้มพด
สมโพธิ
สมโพดสมโพดเนาะ
มันสมโพธิ
เออมันสมโพดก็เลยตั้งว่ามักสมโพด อ๋อสมโพดสมโพด สมโพดสมโพดอันนี้จะเป็นคอจืออยู่ตรง
หมักแตงวะ
ตัวนี้ได้อยู่มักคอทุกคน
อืม
มักข้อมักข้อ <laughs> สมัยดี สวัสดีจ้า <laughs> อ๋อ นี่แหละทุกคน แนวของแนวขายเนาะ
นกแก้ว
โจ้เขาฉีหนึ่งพอ
นกแก้วขายยังไงนกแก้ว
พอลืมๆเย
นกแก้ว
ตัวนี้ห้าแสน
ฮะ ตัวหนึ่งห้าแสน
หนึ่งห้าแสน
อ๋อ
จ้ะ ห้องเป็นวะ
นกแก้วทุกคนตัวงามแทนที่สามตัวตัวดึงห้าแสน
ห้าแสน ยังบูว่าวะ
ได้บ่นะ
แก้วแก้ว
ลูกมันวะ
แก้วแก้ว
ไปอันเอาซื้อเครื่องกกใหม่วะ
ฮะ
บักเอาเครื่องกกใหม่วะหรือว่า
นกแก้วทุกคน
บ่ใส่มง
ใส่หม้อง
เจียนะ
อืม
ตัวแม่ วะ
<laughs>
ตัวแม่
อ่ะ ประมาณนี้ทุกคน
อยู่มีแล้วตัวแม่
แนวของแนวขายเนาะ เออ หน่อไม้ไหลหน่อไม้หนึ่งหน่อไม้นี่ก็ใหญ่ใหญ่อันนี้บ้านอย่างบ่
ฮะ
บ้านอย่างฮะ
อันนี้บ่มีบ้านมีบ้าน
อ๋อบ่มีบ้านบ่
เออสามแยกไปท่องพระอันนี้นะ
อ๋อของห้องสามแยกคือ
เออสามแยกท่องพระ
อ๋อ สามแยกไข่เครื่อง อืมบ่มีบ้านทุกคน นี่เนาะ เป็นเป็นตลาดแคมทางเป็น ประมาณนี้ทุกคนบรรยากาศก็ได้ อันนั้นก็จะปลูกต้นมัน อ่ะ เออบ่มีซื้อทุกคนไปเจ้าห้องสามแยกเนาะ ตลาดสามแยก อ่ะ อยากเดี๋ยวมาถามเมืองอายเพิ่นก่อนฮอตเสร็จแล้ว ฮอตเสร็จแล้วเฮา
บ่มีสัญญาณ
อ๋อ บ่มีสัญญาณ
แล้วก็ตรงไปนี่
อืม อ่ะ
ตรงไปก็ยังก็ฮอด
เออ นี่ไปตามพระเจ้านี่แหละ เขาก็ไปเส้นนี้คือกัน
ตามถนนนี่แหละ
อืม มา โอ้ มีคนใหญ่แมงมุมพุ่นนะ เออ อันนี้จะเป็นวิธี การเอาข้าวลงจาก เนินภูทุกคนกระเจ้าก็เฮ็ดอ่าข้าวไห่เนาะ ข้าวไห่นี่ นี่กระเจ้ากำลังเกี่ยวเลยนะ กำลังเกี่ยวเลย เออ เฮ็ดแบบนี้เนาะเอาข้าวลง เฮ็ดเป็นใหญ่แมงมุมทุกคนนี่ เหน่งพุ่นเหน่งพีเนาะ ปาดคักแท้ นี่กระเจ้ากำลังเกี่ยวข้าวเลย อึ๊บ มันก็อาจจะย้อนแสงนิดนึงทุกคน ก็จะให้จะได้ลงเนาะเฮ็ดคือใหญ่แมงมุมก็จะให้จะได้ลง หรือว่าก็เจ้าอ่า เอาใส่ผ้าทุกคนเออเอานั้นมาปูแล้วก็เอาข้าวมาเรียงๆแล้วก็ไหลไปตามนี่บ่นี่ ตามสายสายอันนี้ทุกคนไอ้คือใหญ่แมงมุมนี่ไหลลงแล้วให้มาเก็บเอาอยู่ทางนั้นหลุมบ่ เออคักเนาะเขาเฮ็ดกันได้ คันเฮาเกี่ยวเนาะเขาก็จะเฮาก็จะฮู้หลายกว่านี้ทุกคน มา ตอนนี้ก็คือเฮามาจอดรถแคมทางเบิ่งกับเจ้าเกี่ยวข้าว ยินอายเพิ่นว่าไส้สมบูรณ์อยู่ฟากหนึ่งของภูเขาทุกคนอยู่ตั้งปูนแหละเพิ่นน่ะปูนแหละไกลไกล <laughs> นี่ มันจะมีเส้นทางไปทางนี้ทุกคนแล้วจะขึ้นเนินทางนี้นี่นี่มีเนินอยู่ตรงนี้ แล้วไอ้มันว่าอยู่ทางภูเขาจะมีโรงงานอีกอย่างสักอย่างเนาะไปเบิ่งกันทุกคน ขับกายไปเบิ่งเนาะมันจะเป็นอีหยังเนาะ เออก็คือมหัศจรรย์แห่งทุกคน ทั้งการ ปลูกข้าวเนินภูเขา และก็ สร้างโรงงานอยู่เทิงภูเขาเนาะ ถือว่าเก่ง ยอดเยี่ยมเลยทุกคน เออ ไปเดี๋ยวออกเดินทางกันทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งกันบรรยากาศอยู่ทางนั้นเทิงจะเป็นยังไงทุกคนแล้วเราจะ แนมเบิ่งอยู่ทางนั้นนี้ทุกคนเนาะอืมมองนี้ก็คือต่ำเนาะ มองนั้นก็คือสูงเพราะว่ามองนั้นจะเป็นภูนั่นเอง อืมไป เดินทางกัน
แจ้ง
อ๋อ ไปนี้ลงแจ้งเนาะ ถ้าไปนี่ก็คือไส้สบู่
ตอนนั้นเรามาหอดทางแบ่งแล้วลองแจ้งไปตั้งที่ห้าสิบกิโลโอ้โอ้เซ่
เนาะ ห้าสิบกิโลป่ะนะ
ลองแจ้งห้าสิบ
ไส้สมบูรณ์เศร้าเจ็ด
ได้สมบูรณ์เศร้าเจ็ด ห้าสิบกับห้าสิบทางตีลังกาเด้อ
ห้าสิบห้าสิบ <laughs> เนาะ
โอ้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อืม
เอาบรรยากาศดีแทนเบิ้งกันโลดพุทธ ไส้สมบูรณ์ไปไปต่อ
สูงเนาะ ไป
ทางเรื่องนี้มีโรงงาน
อีกยี่สิบเจ็ดกิโล
โรงงานอย่างไร ใกล้กับบุเลย
เนาะ
บริษัท ผู้เบี้ย
อ๋อ
ไมนิ่ง
ภูเบียบ่
บริษัทผู้เบี้ย
มันเกี่ยวกับผักบ่มันเกี่ยวกับอัน
เนอะ
ต้นไม้บ่
หัวนะ
ภูเบีย
เบียร์ผู้เบียร์ผู้เบียร์เป็นผู้
เออ
แต่เบื้องเบื้องเราบอกเกี่ยวกับผักแต่ก็
เออ เนาะ
นอกกับโบโบคือกัน
มีบริษัทใหญ่ใหญ่
ไฟฟ้าหอม
เออ
ไฟฟ้าขนาดใหญ่
บริษัทภูเบีย
นี่แล้วก็มีกำแพงอ้อมล้อมรอบ
สูงเกิน โอ้
เออ
วิวมุมสูง
ผู้อะไรผู้
ว้าว
นี่อันนี้ไฟฟ้าเนี่ยเรื่องเนี่ย
ก็คักเนาะ นี่ค่ะ
จักมันคือเอียง
ว้าวทั้งลุ่มมีเมืองพร้อมอ่ะ
เออเอาสีลงไปนั่นแหละ
ป้า คักแท้แค่
เมืองนั้นเป็นแต่อยู่เลยเมืองน่ะเมืองข้างใต้น่ะงามงาม
อือ งามแท้ พุ่นอ่ะ
เมืองข้างใต้เขาจะผ่านเมืองนั่นแหละ
วู้ งามแท้
ไป
โอ้คักแท้ ว้าว ว้าคักแท้
เราจะผ่านเมืองนี้แหละ
เห็นวิวมาเลย
งามได้เมืองไทย เมืองไทยนะ มีน้ำผ่านครับ
เออเนาะมีน้ำพอ สูงสูง อ่ะทุกคนตอนนี้ก็คือเฮาได้จอดรถเนาะ เฮามานั่งมองห่มทุกคน ยินก็จะว่าห้ามผ่าน ด้วยความที่ว่ากระเจ้าจะระเบิดเนาะ ระเบิดบ่อค่ำเนาะ อยู่เทิงนี่แหละทุกคนอยู่เทิงนี่แหละแล้วเฮามานั่งอยู่ตรงนี้ยังไงวะ <laughs> เขาเจ้าระเบิดตรงนี้ทุกคนแต่ว่าเฮามานั่งตรงนี้ อืมก็ถือว่าระเบิดไกลอยู่เนาะ แต่เขาเจ้าก็ด้วยความที่ว่าเพื่อความปลอดภัยของประชาชนเนาะและก็นักเดินทางทุกคนเฮาก็ต้องได้หยุดก่อนแต่บ่ฮู้ว่าจะระเบิด อ่า จักโมงทุกคน <laughs> ก็ต้องได้ นี่แหละ นั่งท่าไปนี่แหละ ไอ้เพิ่นก็นั่งอยู่นี่ นั่งตากแดด อยู่รถพุ่นละ อ่ะเดี๋ยวถ้าเบิ่งทุกคน เดี๋ยวเรามา ลบระเบิดกัน ครั้งแรกเลยบ่เคยบ่เคย มีโมเมนต์แบบนี้นะทุกคน ที่มานั่งรอให้กับเจ้าระเบิด อืม เออแปลกดี ไปนั่งนี่แล้ว ต้องรอนะจ๊ะ ใครสิระเบิดได้ทุกคน
โอ้
ใช่
ตุ้ม
ใกล้แล้วนี่สิไหนระเบิด
โอ้
อ๋อยังพุ้น
เสียงฟ้าฮ้อง โอเค
อืม
ไปแบบนี้
ไกลเติบเนาะเอามาเลย
ว้าย เสียงฟ้าฮ้องเอออืม
อ๋อเธอเดียวนึง อ๋อ
ปาก
ไปไปเจอระเบิดไป <laughs> อ่ะรออีกหน่อยนึงรออีกหน่อยนึง เดี๋ยวเพื่อความแน่ใจ คนจึงให้ไป อืม ไป เดินทางต่อ <laughs>
โอ้ยจนฮ้อน
ระเบิดจะพูดนะจะพูดจะพูด จะพูด อืม แต่มันคือบริกระเด็นใช่ไหมล่ะ แต่เพื่อความปลอดภัยแหละ โอ้โห ลงเขากันป้าค่ะใครเนาะ โอ้ โห ทางหอมบ่หอมเนาะค่ะใคร <laughs> เฮ้ยซุยเดียวเดียว ไป โอ้ จะลงคอยทุกคน อ่าเนาะ เพื่อนก็เจอแบบอยู่ต่ำเนี่ยเขาก็เลยได้เห็นหลังคาเฮือนแต่หลังคาเลย อืม
มาม่ามันจะมีตลาดที่ฝ่ามือ
ทุกครั้งเนาะ มันเมืองเขา
ทำในบ้าน
อ๋อ มีขายเครื่องพร้อมขายเครื่องหน้าบ้าน
บ้านบ้านบ้าน บ้านนี้บ้านนี้งามถนนก็งาม
ข้างนอก เอองามเลย มันเป็นระเบียบอ่ะ
เพราะว่ามันถึงเมืองทอง
เออ
เขามีงบ
เขามีงบเนาะ อืมว่าแล้วที่ทางเธอมันเป็นเหมืองทองทองคำเนาะ อืม ถือว่างาม จัดแจงหมู่บ้านได้งาม น่าอยู่ โอ้มีขัวอีก ขัวข้ามน้ำ ว้าว
อ่า น้อยเล่นน้ำซ้ายมือ
โอ้ค่ะค่ะ
นี่น้อยเล่นน้ำซ้ายมือ
อืม
นะ
งามเนาะ
โดดโคตรหิน
<laughs> โอ้วิวดีแต่มองนี่ วิวงาม ไหลแบบผ่านกลางหมู่บ้านเลยเอองามเนาะ เออก็จะก็สั่งแบบสั่งบ้านแบบเนี้ย
เอาโมแม่ดอกไม่ได้ค้ำเมา
แผนผังหมู่บ้าน
ไม่ได้ค้ำอ่ะ
<laughs> เออ
พักมีเงินพัก
อ๋อมีที่พักพร้อม
เงินพักก็มี
เออ
การ
มองไปมองมาแบบคือสไตล์แบบอยู่วังเวียงอะ
พัก
แบบเป็นแบบเฮือนติดติดกันแล้วมัน
เอา
มันงามอะ เอองามเนาะ
เรียนเยอะ
ว้าว ใส่สมบูรณ์ ว้าวบรรยากาศดีเนาะ อันนี้ก็จะฮ้องว่าบ้านน้ำโมทุกคน เออขึ้นกับเมืองอนุวงศ์เนาะแขวงไชยสมบูรณ์นี่ มาถึงแล้วเมืองอนุวงศ์ ว้าว ไป เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าเราจะไปฮอตไซเนาะ
อย่าข้ามผู้เพิ่นว่าผู้ผู้เท่า
ภู
ผู้
ภูปู่เท่า
เออ
อ๋อ
ผู้เท่า
อ๋อมีชื่อแบบนี้อีก เป็นภูเขาชื่อว่าปู่เท่าทุกคนเดี๋ยวเบิ่งกันเป็นยังไงเนาะ เออ ไปเดินทางกันเลยคำใส่กันนั่นแหละ <laughs> อุ้ยอัดสามอ่ะเนี่ย น้องๆอัดสาม บ้านนะโม โอ้ เห็นเสาไฟนะคุณอ่ะข้ามภูเขาเลย
เวลาเอาก็จะข้ามภูเขากันแหละ
เออเห็นเสาไฟข้ามมาทางพุ้นอ่ะมีหมู่บ้านแน่นอน <laughs> บาย let's go
เรา
เด็กๆเลิกโรงเรียน
มุ่งนั้น เพื่อไปยังเมืองอนุวงศ์
<laughs> น้องไม่สิ
ลองต่อบ่ได้
อ้าว
โอ้ย
<laughs> ลองตอบบ่ได้บ่ ลองตอบบ่ได้ บ่จื้อเนื้อ
ไม่ได้เหรอ
ว้าวเถียงนาอยู่เทิงภูปลายภูเลย เก่งเนาะเออแบ่งไม้ขึ้นยังไงเนาะ โอ้ วิวมุมสูง <laughs> เห็นยี่ป่ะน่ะ
แล้วก็ เลี้ยวเลี้ยวขวามาทางนี้
โอ้ สูงเนี่ย
ฮะ
โคตรจะสูงเลย
เลี้ยว
โคตรจะสูงเลยทุกคน เออถือว่าเรามาสูงเติบเนาะตอนนี้ก็คือเรากำลังจะข้ามปะอ่าภูเขาปูเท่าทุกคนนี่น่าจะเป็นภูนี้เลยเนาะภูเขาหน่วยนี้เลย
เราจะต้องข้ามภู
เออ
ไม่ใช่แรงที่อีกเนี่ย
เนาะ
แรงที่อีกคือข้ามภูเลย
เออเนาะข้ามภูเลย
ว่า
ภูเขาปูเท่าปูเท่า เป็นปูเป็นคนแก่อะ เออ
ไป
ไป มาถึงแล้ว ในที่สุดก็มาฮอดทุกคนเมืองอนุวงศ์ นี่อยู่กับโตกลางหุบเขาเลยทุกคน แบบภูเขาล้อมรอบเลย เฮ้ กลัวชิมาฮอเนาะ ก็คือแบบ ข้ามภูเขามาหลายหน่วยเติบทุกคน ในที่สุดก็มาถึง ป่ะเดี๋ยวเข้าไปทางในกันทุกคน อ๋อ
เขายายเยือก แห่งผู้เดินทางผ่าน
อันนี้จะเป็นบ้านนะ
แปดผู้หัวตา
อ๋อบ้านผู้หัวช้าง
ผู้หัวช้างผู้หัวโล้นที่แถวนี้แหละ
เออหัวช้างหัวโล้น
ผู้หัวโล้นอยู่ขวามือนี่โอ้ฝน
เออนี่บ่
ฝนคือตังเขามาแล้ว
อ๋อนี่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 ทางนี้อยู่ทางนี้
หัวโล้นอยู่ขวามือ
อันนี้จะเป็น ผู้หัวโล้นทางนี้อันนี้จะเป็นผู้หัวช้าง
เมืองเจ้า แม่แขวงใจสม
หัวช้าง <laughs>
เขางามมาก นี่ทางขึ้นอีกคือเลย
อ๋อ
แล้วเพิ่งขึ้นเป็นบอลจริงๆเล่นฟ้าผ่า
อ๋อตลาดใหญ่เนาะ อันนี้จะเป็นตลาดไส้สมบูรณ์ทุกคนโอ้มีแต่สอง สองสามนู่นน่ะตลาดกันเลย อ๋อตลาดใหญ่เติบใหญ่แฮง ตอนนี้ก็คือเราเข้ามาทางในตัวเมืองของไชยสมบูรณ์ทุกคนก็คือแบบเข้ามาปุ๊บลมพัดวอยๆนะคะอากาศดีดี ตอนแรกมานี่น่าจะหนาวเลยทุกคน ถ้าหนาวเราน่าจะเป็นเสาหลักเมืองเนาะ เสาหลักเมือง
ถ้าเจ้าอนุวงศ์สี่กิโลนี่ คือตุลาจะได้ไป
อืม ถ้ำเจ้าอนุวงศ์อยู่ไปทางนี้
นี่ผมเคยไปเนาะ
โอ้งามแท้อ๋อมีมีมีน้ำอยู่หมองนี้เนาะ
เออมีน้ำตักบานจาก
ทางไปทางนี้จะเป็นถ้ำเจ้าอนุวงศ์ทุกคน
โอ้มีน่าจะ
อ๋อบรรยากาศดีแฮงทุกคน งามไปดี อ่าแขวงไชยสมบูรณ์เนาะถือว่างามเติบทุกคนมีภูเขาแบบอ้อมเลยเนาะ อ้อมอ่าเมืองเลย
ร่องแจ้งเมืองร่องแจ้งสิบกิโลเมืองท่าโทแปดสิบกิโล ไปไปแล้วท่าโท
เออทางด้านหน้าของเราจะเป็น
ท่า
เสาหลักเมือง
หลักเมือง
เออศาลหลักเมือง
ศาลหลักเมือง เจ้า
มีก้อนหินนำอันนี้ไม่เหรอ หินเนาะ ว้าว
โอ้ยหนาวเลยคุณเล่นเจอ
ว้า วเด็กน้อยลินน้ำ บรรยากาศดีเนาะ เขาพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศทุกคน ตัวเมือง
โอ้มันหนาวงาม
งามเนาะวิวงามงามทุกคน
เออ
เป็นเมืองที่ที่งามอ่ะเคยเห็นด้วยนี่ งาม
เมืองงามเมืองโลก
ตอนนี้ก็คือเรามาหาที่พักอ่ะต่างเลาะลิ้นเลยทุกคน
เป็นเสียงแดดก็ยังงามนะ
เออ
ยอด
<laughs> ตื่นเช้ามาโคตรสีงามไปหน่อยเลยทุกคนคุณอะอันนี้นะอันใหญ่ๆนะเป็นตึกใหญ่ๆนะเป็นสำนักงานก็คือแบบใหญ่แฮงงามงาม เออทางข้างนอกแม่น้ำนี่ก็ได้
น้ำนี่ไหลตลอดเลย
เออตอนนี้ก็คือเราอยู่นอกเมืองทุกคน บรรยากาศดีแฮง เพื่อนอยู่ไกลน้ำกะแบบนี้ทุกคน มันจะเป็นแบบเย็นๆเนาะบรรยากาศดี ไป เดี๋ยวเข้าไปในเมืองกันทุกคนขับรถรอลิ แวบมาเลยทุกคนตอนนี้ก็คือเราก็ได้ที่พักแล้วนี่ เฮือนพักพันมีไซทุกคนได้ห้องเบอร์หนึ่งศูนย์หนึ่งทุกคน นี่ ตัดภาพมาก็ได้ที่พักไปที่เรียบร้อยทุกคนเนาะ นี่ กะห้องแอร์ทุกคนห้องแอร์กะ ห้องหนึ่งสองแสนสองแสนกีบทุกคนเอ้ย สองแสนกีบเนาะ ก็จะมีประมาณนี้ทุกคนมีโต๊ะให้มีเกิบให้มีตู้วางเครื่องเนาะ ห้องก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนเขาก็จะมีพัดลมแล้วก็แอร์พร้อมเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งทางด้านห้องน้ำเบิ่งเนาะ ว้าวทุกคน ถือว่าหรูเลยเนาะนี่ จะเป็นประมาณนี้ทุกคนจะมีโซนอาบโซนถ่ายแล้วก็โซนล้างหน้าอย่างดีเลยทุกคนจะเป็นประมาณนี้ทุกคนห้องก็ถือว่า ดีเลยดีเลยเดี๋ยวอะไรก่อนยานยุงเนาะ เฮากะเสาอยู่ ห้องเบอร์แรกทุกคนเนาะกะเสาอยู่นี่แหละ ทางนอกก็จะเป็นบอนที่เฮา อ่าจอดรถทุกคนเนาะจะเป็นบอนจอดรถอยู่ทางนั้นเนาะ เราก็เลยเลือกห้องนี้เนาะด้วยความที่ว่ามันจอดรถทางนอกแน่เราก็เลือกห้องที่ใกล้กับอ่าบอนจอดรถพร้อมเนาะอืม ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวเราเอาเครื่องมาเก็บไว้เก็บเนียนเนาะ แล้วเราจะพาทุกคนไปเบิ่งภูหัวโล้นกันทุกคนว่าจะเป็นยังไงเนาะกะตอนนี้ก็คือแบบท้องฟ้าบดเลยทุกคนเอออากาศดีเลยเนาะ ประมาณนี้ทุกคน ถือว่าดีเลย อืมน่าอยู่น่าอยู่ น่าอยู่ทุกคน <laughs>